สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ของงวดก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ สรุปแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ ตัวเลขน้อยนะคะ โอกาสเข้ายากแน่นอนนะคะ โอกาสหลุดนี้ หลุดง่ายนะคะ ต้องทำใจนะคะ สูตรนี้นะคะ แอดมินก็จะคัดแต่ตัวเน้นๆมาให้นะคะ ตัวแม่เป้งมาให้นะคะ แต่ถือว่าไม่หลุดนะคะเนาะพี่น้องคะก็ แนวทางเข้านะคะแอดมินลืมเขียนนะคะ ก็จะเป็นเนาะ สำหรับหกตัวนะคะ สำหรับหกตัวก็จะเป็นสองเจ็ดนะคะ แล้วก็สองหนึ่ง สามสี่นะคะแอดมินก็ให้เข้าสองหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ใช่ตัวเน้นให้เลยนะคะ เสียดายมากเลย ตารางกำลังวันของเรานะคะ เข้าบนนะคะ ถ้าใครจับในตารางนะคะแอดมินบอกอยู่นะคะ ถ้าใครจับในตารางนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้บนนะคะ ส่วนล่างไม่ได้นะคะ ไม่ได้เอาหนึ่งนะคะ ไม่งั้นก็แตกสามตัวนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด เก้า นะคะ เด่นนะคะ แอดมินให้เด่น เก้า และเด่นสี่นะคะ โค้งสุดท้าย เด่นเก้าก็จะมีเด่นเก้ากับเด่นเจ็ดนะคะ แอดมินขอโทษขออภัยนะคะ เด่นเก้าเด่นเจ็ดนะคะ เขียนผิด ระวัง ระวังเก้าเจ็ดมาเด้อพี่น้อง ก็จะมีเก้าสามนะคะ เก้าหกนะคะ แล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สองแปด สองเจ็ด หนึ่งศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์สองนะคะศูนย์สองเขียนศูนย์แปดโอ้ยตายแล้วพี่น้อง ไปศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เก้าศูนย์หกนะคะ ไปศูนย์สามไปด้วยนะคะอืมแอดมินจะแถมให้นะแถมให้เก้าเจ็ดนะพี่น้องเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะนี่ก็อย่าลืมหกสาม นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นเก้าสามเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็จะเป็น โอ้ยเจ็ดสี่ให้สองรอบแล้วนะคะจริงๆเลยนะคะแอดมินให้ไปกลับด้วยนะคะเจ็ดสี่เจ็ดสามสั่นเก้าเจ็ดครบนะคะไม่แถมแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเก้าศูนย์นะคะ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเนาะ แล้วก็จะเป็นเก้าหกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะแอดมินก็เมาตัวเลขนะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า